ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Thai ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota FORTUNER เข้ามาเปลี่ยนยาง 4 เส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางตัวไหนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางที่จะใส่กับ Toyota FORTUNER นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น ST3 ไซส์ 265 60 R18 นะคะ ตัวนี้เป็นดอกสปอร์ตช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นลายลูกศรแบบนี้เลยนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะที่ชอบเน้นความสปอร์ตนะคะ ก็ขอแนะนำเลยตัวโตโยไทยรุ่น ST3 นะคะ ที่สำคัญ ST3 ยังมีกาดให้แบบนี้นะคะ ช่วยทำให้แม็กหลบจากฟุตบาทได้ดีเลยค่ะ ตัวโตโยไทยก็มีรับประกัน 60 วันแรกกรณีบาดบวมแตกนะคะ ลูกค้าสามารถเคลมเส้นใหม่ได้ฟรี ค่ะสำหรับ Toyota FORTUNER ที่เข้ามาเปลี่ยนยางโตโยไทยรุ่น ST3 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแก้มยางใกล้ๆกันอีกทีค่ะ สำหรับแก้มยางโตโยไทยรุ่น ST3 ก็เป็นแบบนี้นะคะ มีกาดเล็กน้อยให้ลูกค้านะคะ ช่วยทำให้แม็กหลบจากฟุตบาทได้ดีเลยนะคะ สำหรับไซส์ก็เป็นไซส์ 265 60 R18 นะคะ ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกสปอร์ตลายลูกศรนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-4594626 หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota FORTUNER มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max ไทย สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ